ลองนึกภาพดูสิครับวันนี้ประเทศไทยต้องเผชิญกับฝนหนักที่อาจทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนกับว่าท้องฟ้าเองก็กำลังร้องไห้ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมฝนถึงตกหนักแบบนี้และสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือมันเกี่ยวข้องกับระบบอากาศที่ซับซ้อนมากกว่าที่คิดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแล้วว่าประเทศไทยตอนนี้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิบ จังหวัดในภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนฟ้าคะนองถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยทีเดียว มาดูรายละเอียดกันครับในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าโดยระบุว่าประเทศไทยจะมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และเพชรบุรี เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องสภาพอากาศบางคนอาจสงสัยว่าทำไมฝนถึงตกหนักเฉพาะบางพื้นที่ลองนึกถึงร่องมรสุมที่เป็นเหมือนสายน้ำใหญ่ที่ไหลผ่านท้องฟ้ามันกำลังแรงพาให้ฝนตกหนักในภาคกลางภาคตะวันออกตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บนล่างก่อนที่จะไหลเข้าหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมชายฝั่งเวียดนามตอนกลางส่วนมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนก็ยังคงครอบคลุมประเทศไทย ตอนบนทำให้อากาศเย็นในภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตอนเช้า แต่ที่นี่แหละครับที่หลายคนอาจพลาดไปคือการเตรียมตัวเพื่อป้องกันผลกระทบเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันเพื่อไม่ให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายและทุกคนก็ควรดูแลสุขภาพตัวเองเพราะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนอกจากนั้นให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางผ่านพื้นที่ที่มีฝนตกหนักเพราะอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนมักประมาทและเสียหายตามมา สำหรับทะเลที่เกี่ยวข้องกับการเดินเรือในทะเลอันดามันตอนบนคลื่นลมกำลังปานกลางโดยสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ถ้าพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตร ในอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจสูงกว่า สอง เมตรได้เช่นกันชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้มาดูรายละเอียดสภาพอากาศแยกตามภาคกันครับ ภาคเหนือตอนเช้าจะมีอากาศเย็นมีฝนฟ้าคะนองถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และฝนตกหนัก ในบางแห่งเช่นแม่ฮ่องสอนตากสุโขทัยกำแพงเพชรและพิจิตรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสลมพัดจากตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยส่วนมากในมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสลมพัดจากตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และฝนตกหนักในบางแห่ง เช่น นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และฝนตกหนักในบางแห่ง เช่น ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และฝนตกหนัก ในบางแห่ง เช่น เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานียะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมพัดจากตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และฝนตกหนัก ในบางแห่ง เช่น ระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปลมพัดจากตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมพัดจากตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และฝนตกหนัก ในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เดี๋ยวก่อนครับนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่างกันบางคนอาจคิดว่าฝนตกหนักแบบนี้เป็นเรื่องปกติแต่มีเสียงวิจารณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากโลกร้อนทำให้ฝนตกหนักและไม่คาดเดาได้มากขึ้นจริงหรือไม่กันแน่คุณคิดว่าการพัฒนาเมืองอย่างกรุงเทพมีส่วนทำให้ฝนตกหนักขึ้นหรือเปล่าและถ้าใช่เราควรปรับตัวยังไง มาแชร์ความเห็นกันในคอมเมนต์สิครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้